สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Mister โยฟาร์ม Channel นะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับที่ทุ่งนา นานแล้วครับที่ไม่ได้ลงคลิป นี่ก็ถือเป็น โอกาสดีครับ อยู่นา เลี้ยงควายครับนี่ เอาควายกินหญ้าครับ วิถีบ้านๆธรรมชาติทุ่งนา ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นควายที่ผม ได้มาใหม่นะครับ ซื้อมาเลี้ยง ในราคา เจ็ดสิบกว่าใบครับ ตอนนี้ตัวแม่ครับ แม่ลูก มีชื่อว่า แม่ทองคำครับ ส่วน ไอ้เจ้าตัวลูกนั้นเป็นตัวตัวผู้ครับ ชื่อไอ้โชคครับ ไอ้โชค นี่ แทะเล็มหญ้าดีมากเลยครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศทุ่งนา นี่ มุมนี้ครับที่ให้เขา นอนเล่นน้ำครับ วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกครับ แต่มีแดดออก อันนี้จะเป็น ที่ให้ ไอ้โชคกับแม่นอนนะครับ นอนเล่นน้ำตรงนี้นะครับ มุม มุมที่นา แล้วก็ฝั่งนั้นครับ ผูกไว้ แทะหญ้าดีมากครับ นี่ ไอ้เจ้านำโชค ไอ้เจ้าโชคครับ ตัวนี้ โชคครับ เชื่องมากครับ เป็นตัวผู้ ขวัญ ขวัญดีครับนี่ อยู่ตรง ตรงนี้เลย นี่คือว่าขวัญ ขวัญดีครับตัวนี้ ขวัญควาย เชื่องมากครับ โชคน้อย แล้วก็ มีขวัญตรงนี้ครับนี่ ตรงขา แล้วก็สะโพกครับ ขวัญควายเชื่องครับ ขวัญดีมาก นี่ชอบมาเล่นกับเราครับ โชคครับ นี่ ชอบมาเล่น ชอบมาเล่นด้วย นี่ขวัญ ขวัญดี แล้วก็ตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ จะมีข้างเดียว ตรงนี้ ภาษาอีสานเรียกว่า ขวัญบ่ตื่นไทยนะ นี่ เวลาเราเข้าข้างหลังมันจะไม่ ไม่ ตื่นตระหนกนะครับ มันจะเป็นควายเชื่องครับ ถ้ามีขวัญ แบบนี้ อ่ะ ฝนมาพอดีครับ ฝนตกแล้วต้อง เราต้อง เอาควายผูกแล้ว ผูกควายสักครู่ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ต่อกันเลยครับ นี่ แล้วก็ผูกควายไว้แล้ว ชมบรรยากาศบรรยากาศดีนะครับ ควายแทะเล็มหญ้า ฝนตกรินริน ตัวใหญ่ ท้องอ่างสวยครับ กระบาลกว้าง วงเขาสวย เสียงฝนมาแล้ว นี่ก็เป็น ไอ้โชค ชื่อไอ้เจ้าโชค หน้าผากโหนก สเปกอ้าวฝนมาแรงแล้วครับ ต้องเข้าหลบ ฝนแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับพอดีฝนตกครับ ชมควายบรรยากาศควายบ้านๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mister โยฟาร์ม Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ